สวัสดีครับมาพบกับ World Sport นะฮะวันนี้เราไปดูฟุตซอลกันดีกว่านะระหว่างทีมมันเป็นอดีตแชมป์เก่านะพบกับอ่องอนะฮะผลที่ออกมานั้นกำลังรออยู่นะตอนนี้กำลังเตะกันอยู่ เดี๋ยวไปดูผล
โอ้มาแล้วครับมาแล้วครับผลมาแล้วครับอ่องอชนะครับเข้ารอบ4ทีมสุดท้ายครับ
ฮะจริงสิไอทีมอย่างนั้นนะ
จริงครับไม่เชื่อไปดูผลเลยครับ
ไม่น่าเชื่อ <laughs>
ไปดูเลยครับ
วันนี้เราอยู่ที่สนามอมิเรตสเตเดียมนะฮะ เรามาชมการแข่งขันของ ENGINEER 44 FC และ ENGINEER 45 FC วันนี้นะ ผลการแข่งขันในคู่แรกนะ Engineer 44 FC ชนะจุดโทษไป ตัว ไม่รู้
ชนะพอ
ชนะครับได้เข้ารอบ4ทีมตอนนี้เป็นการแข่งขันของ ENGINEER 45 FC อยู่นะครับการชิงที่จะเข้าไปในรอบชิงชนะเลิศโอเคครับ
จิบแล้วดีใจมากครับที่เราเข้ารอบสามารถล้างอาถรรพ์ได้แล้วครับ
ผมได้ข่าวว่าปีหน้าจะส่งลงดิวิชั่น2เหรอครับ
เอาครับต่อไปเราจะต้องเข้าสายพรีเมียร์ลีกได้นะครับผมเชื่อว่าฝีมือของเราสามารถพัฒนาไปถึงขั้นสุดยอดได้ครับ
เราไปสัมภาษณ์หัวหน้าทีมกันนะ หัวหน้าทีมครับผมขอสัมภาษณ์หน่อยคุณคิดว่าในแมตช์หน้านี่เกมจะเป็นยังไงครับ เกมต้องมันกว่านี้ครับ และวันนี้คือนัดชิง ที่เหลือคือแชมป์ คิดว่าในรอบ4ทีมสุดท้ายนี่ได้เข้ารอบแน่นอนชัวร์
ผมแหละการเสียประตูว่าได้เก่ง
นี่เข้ารอบ4ทีมแล้ว ได้เข้าไปชิงชัวร์ครับชิงชัวร์ โอเคครับผม แล้วได้ข่าวว่าปีหน้าจะขึ้นไปเล่นดิวิชั่น2นี่ข่าวเป็นไงครับ
ผมรักสโมสรครับผมไม่ได้รักสโมสรต่อครับดีใจ
ผมขอสัมภาษณ์นะครับในฐานะที่เป็นกองเชียร์
เชียร์
ENGINEER 44 FC ครับ
ครับผมดีใจมากครับ4 ปีครับ4 ปี ออกกล้องครับออกกล้อง
ผลครั้งนี้เป็นไงครับ
4-4 ครับชนะลูกโทษครับออกกล้องออกกล้อง
โอเคครับขอบคุณมากครับ
นะครับพี่ขอโทษนะครับ
กองเชียร์หน่อยครับกองเชียร์ใหม่หน่อยครับ รู้สึกไงครับกับการมาเชียร์ครั้งแรกครับ ตอนแรกตามใครมาครับเนี่ยใครมาเชียร์
ประธานสโมสรบอกว่านัดหน้า 4-4-2 ครับ คุณหาน้ำนานมาก
ขอสัมภาษณ์นะครับการเชียร์ครั้งนี้เป็นไงบ้างครับ
ดีครับสนุก
คิดยังไง
ผมตรงนี้วะเฮ้ย
คิดยังไงครับการตัดผมทรงนี้ครับ
ไม่รู้อ่ะถ้าเขาตัดให้กูอย่างเงี้ยกูจะทำไงได้อะ
ทางประธานสโมสรหรือผู้จัดการทีมนี่ไม่ว่าอะไรหรอครับที่ตัดผมทรงนี้
ไม่เห็นผมว่าอะไรผมเลยก็ผมอยู่
ผมรู้สึกว่าที่เขาไม่ให้คุณลงในแมตช์นี้เพราะว่าคุณตัดผมทรงนี้มา
ใช่ครับกลัวโดนกระทืบครับ ขนาดไม่ผมไม่ลงยังจะต่อยกันเลยเมื่อกี้นี่
ผู้รักษาประตูนะ ขอโทษนะครับผมขอสัมภาษณ์ผู้รักษาประตูแล้ว รู้สึกยังไงครับการเป็นนายทวารของ ENGINEER 44 FC ครับ
รู้สึกยอดครับเท้าบิ๊ก
ครับที่เพื่อนๆให้โอกาสผมครับ
แล้ววันนี้ได้ super save ไปหลายลูกรู้สึกเป็นไงและคิดว่าแมตช์หน้านี่จะเซฟได้อีกไหมครับ
แมตช์หน้านี่ต้องทำให้ดีกว่านี้ครับ ก็ขอขอบคุณแฟนๆที่มาให้กำลังใจครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ไอ้กองอ่ะนู่นกองมานู่น
ขอสัมภาษณ์หนะครับในฐานะผู้นำเชียร์ครับ
ครับผม
คุณรู้สึกว่าในการเชียร์แมตช์นี้เป็นไงบ้างครับ
วันนี้เชียร์มันเลยมากเลยครับ แล้วก็ทีมของเราก็ถึงแม้ว่าจะมีข่าวคราวมาว่าจะไม่สามารถที่จะแพ้สามารถที่จะชนะได้ทุกปีนะครับผม แต่เราก็สามารถชนะได้แล้วครับวันนี้ ครับผม
แล้วในการเชียร์แมตช์หน้านี่รู้สึกว่ากองเชียร์นี่จะเต็มที่ไหมครับหรือยิ่งกว่านี้
สำหรับตัวผมเองนะครับ ผมเต็มที่อยู่แล้ว แต่สำหรับเพื่อนๆนะครับ ผมก็อยากให้เพื่อนๆนะครับ เต็มที่กับวันที่เราจะแข่งกันในนัดต่อไปด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ
แล้วในแมตช์หน้านี่จะมี step การเชียร์อะไรใหม่ๆเพิ่มขึ้นบ้างไหมครับ
ตรงนี้เดี๋ยวเราคงต้องไปคุยกันอีกทีนึงครับผมว่าเราจะมี step ตรงไหนบ้างเพิ่มมากขึ้นครับ
ที่เป็นกองเชียร์สำคัญของสโมสร ENGINEER 44 FC เลยเราไปสัมภาษณ์กันเลย คิดยังไงครับกับการเข้ารอบของ ENGINEER 44 FC ในฐานะที่เป็นพริตตี้สโมสรครับ
ดีใจมากเลยค่ะ เนื่องจากแบบโอ้โหแบบเพื่อนๆนี่แบบเต็มที่เลยนี่ดูจากการทำธงนะดูจากแบบว่าเสื้อนักบอลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบสมควรแล้วค่ะที่ได้เข้ารอบ
แล้วในแมตช์หน้านี่คิดว่าจะมาเป็นกองเชียร์หลักที่เรียกว่าสาวสวยที่สุดในสนามไหมครับ
แน่นอนค่ะ เดี๋ยวจะแบบมาเอาแบบพามาเป็นกองทัพเลยค่ะ แบบโคโยตี้นับ10ชีวิตเลยค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ครับผม
รู้สึก ดีใจครับ ดีใจครับที่วันนี้เล่นได้เต็มที่แล้วครับ ก็ด้านหน้าครับเต็มที่วันนี้ครับ
และนัดที่ผ่านมานี่ยิงไปกี่ลูกแล้ว
และที่ผ่านมายังไม่ได้ยิงนะครับยิงครับยิงยิงยิงเยอะแต่ยิงไม่เข้ากรอบครับ นัดนี้ก็ได้ยิงครับ ได้ยิงจุดโทษครับ แต่ไม่ได้เข้าครับ ยิงในเกมมายิงไม่เข้าครับ
แล้วแมตช์หน้านี่ จะว่าจะเข้าชัวร์
ชัวร์ครับมั่นใจครับ เต็มที่ครับขอบคุณครับเจอกันครับ
เกมที่ถือว่าช่วยให้สโมสรรอดพ้นมา
นั่นก็เป็นการสัมภาษณ์นะฮะของสมาชิกในทีมของสโมสร CTFC ผมปวดหัวคนคนนี้จริง
โอ้
โอเคครับ เดี๋ยวเราจบกันแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ
โอเคลาก่อนครับ